ดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาแชร์วิธีทำผัดกระเจี๊ยบเขียวใส่ไข่จ้า วันนี้เจซี่ใช้กระเจี๊ยบ 400 กรัม อย่าลืมเอาไปล้างก่อนนะจ๊ะ วิธีล้างก็คือใส่เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำเปล่า ระหว่างล้างอย่าลืมใส่ถุงมือด้วยล่ะ เพราะว่ากระเจี๊ยบมันมีขน ขนนั้นน่ะจะทำให้เราคัน ถ้าเราแพ้นะ เจซี่แพ้แหละเลยต้องใส่ถุงมือ หลังจากล้างด้วยน้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว เราก็ล้างกับน้ำเปล่าอีกรอบนึงจ้า กระเจี๊ยบจะใช้เยอะหรือน้อยก็ขึ้นอยู่ตามแต่ใจเลยนะคะ บังเอิญเจซี่ก็มีอยู่แค่เนี้ยกระเจี๊ยบเนี่ย ก็เลยใช้ได้แค่นี้แหละ หลังจากนั้นเราก็เอากระเจี๊ยบของเราไปต้มได้เลย เปิดไฟใหญ่เลย ตั้งน้ำให้ร้อน ตั้งน้ำให้เดือดเลย พอหลังจากน้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่กระเจี๊ยบของเราลงไปได้เลย ต้มให้สุกเลยนะคะ ต้มให้เขียว ก่อนนั้นเราก็อย่าลืมใส่เกลือก่อนล่ะ เพราะว่าเกลือจะทำให้กระเจี๊ยบคายเมือกออกมา ระหว่างผัดมันจะได้ไม่เหนียว ต้มไปสักพักหนึ่งมันเริ่มจะเป็นเขียวอ่อนๆอย่างนี้ ก็นำขึ้นมาได้เลย หลังจากเอาขึ้นแล้วอย่าลืมแช่ในน้ำเย็นนะจ๊ะ วิธีนี้จะทำให้กระเจี๊ยบของเราดูสดตลอดเวลาเลย ระหว่างนี้เรามาเตรียมวัตถุดิบอื่นกันก่อนเลย หอมหัวแดง เชือดเป็นสไลด์เลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหอมหัวแดงหรือหาไม่เจอหอมหัวแดง ใช้กระเทียมก็ได้นะจ๊ะ เหมือนกันเลย ความบางประมาณนี้ก็โอเคแล้ว หลังจากนั้นเจซี่ใช้ไข่ไก่2ฟอง ถ้าใครมีไข่เป็ดใช้ไข่เป็ดก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ไข่ไก่2ฟองตีเสร็จแล้ว อย่าลืมผสมเกลือ1ช้อนชา แล้วก็ตีให้เข้ากันจ้ะ ตีให้เข้ากันก็ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องตีให้ขึ้นฟู ไม่ได้ทำไข่เจียว ให้เข้ากันประมาณนี้ก็โอเคแล้ว หลังจากนั้นกระเจี๊ยบของเราก็เย็นพอดีเลย นำกระเจี๊ยบขึ้นมา ผ่าเป็นชิ้นๆเลยจ้า หรือจะสไลด์เป็นแผ่นๆก็ได้ แล้วแต่ใจ ตอนเชือดกระเจี๊ยบเนี่ยมันจะเห็นเป็นเมือกๆอยู่อันนั้นมัน โอเคนะคะ ถ้ากระเจี๊ยบมันไม่มีเมือกมันก็จะแปลกๆใช่ปะ เพราะฉะนั้นกระเจี๊ยบมีนิดๆหน่อยๆเมือกๆก็โอเค โอเค ตอนนี้เรามาลงมือทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะ ให้ร้อนใช้ไฟกลาง หลังจากน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำไข่ของเราลงไปผัดเลย ผัดไปผัดมาผัดไปผัดมาแบบนี้นะจ๊ะ ให้มันแตกตัวแบบนี้ พอหลังจากไข่เจียวของเรา เอ้ยไม่ใช่ไข่เจียวสิ ไข่ของเราผัดเสร็จแล้วเราก็นำขึ้นมาพักให้เย็นก่อน หลังจากนั้นกระทะเดียวกันเลย ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่หอมแดงลงไปผัดเลยจ้า ผัดให้หอมเลย เมนูนี้ผัดกระเจี๊ยบเนี่ย ไอตัวชื่อว่ากระเจี๊ยบเนี่ยบางทีเรียกผิด <laughs> เรียกไปอีกแบบหนึ่งหลายทีเลย ไม่บอกก็รู้เนาะว่าจะเรียกเป็นตัวอะไรกะอะไรเอ่ย หลังจากหอมแดงของเราผัดจนกลิ่นหอมและสุกใสแล้ว เราก็ใส่กระเจี๊ยบของเราลงไปได้เลย กระเจี๊ยบผัดแป๊บนึงก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่ากระเจี๊ยบมันสุกเรียบร้อยแล้วจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันก็พอ หลังจากนั้นเติมรสได้เลย พริกไทยป่น 1 ช้อนชา เกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้ะ ผัดให้เข้ากันก็พอ ไม่ต้องผัดให้นานเกิน พอหลังจากเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ไข่ผัดของเราลงไปได้เลย ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วผัดให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า สูตรนี้ทำง่ายและไม่ทำให้ไข่ของเราเป็นเมือกเมือก ลองทำตามดูนะจ๊ะ กระเจี๊ยบมีคุณสมบัติทำให้ย่อยง่ายแล้วก็ เข้าห้องน้ำปลดทุกข์ได้ง่ายๆเลย ลองทำตามดูนะจ๊ะ สูตรนี้ทำง่ายมากและไม่เป็นเมือกด้วย ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บาย มัว